สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชม ไปดูถูสวน อะไรนะ สวนผัก นะครับ เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็ รถเหยียบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เพิ่งได้มานะครับ เป็นของ อ่า สถาบันเทคโนโลยี การเกษตร ตำบลโนนยางนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูสวน ผัก เขาเรียกว่าปลอดสารกันแล้วกันเนาะ นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่สารเคมี ยกเว้นปุ๋ยเคมีอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ายาฆ่าแมลง ไม่มีการใช้นะครับ ใช้แต่น้ำหมัก อะไรนะ น้ำหมักผักสะเดา นะครับ ใบสะเดา แล้วก็ใบน้อยหน่านะครับ อันนี้ถัวฝักยาวนะครับ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมปลูกถั่วผักฝักยาวได้นะครับ ในในระดับนี้นะฮะ ครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะครับ ก็รู้สึกว่าใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็รอ นิดหนึ่งนะครับ รอผลผลิตนิดหนึ่ง นะฮะ อ่า อันนี้ก็ ถือว่า แต่ยังไม่ได้ปลูกอีกนะครับ ว่าจะปลูกอีกอยู่ครับ ต้อง อ่า อันนี้ก็อาจจะโดน เพลี้ยนะครับ จับนะครับ มันก็จะไม่สวยนะครับ อ่า ก็ธรรมดานะครับ เพลี้ยเยอะมากครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น อ่า อะไรนะ หมักสลีนะครับ นะข้าวโพดนะคิดตั้งนานนะ <laughs> ก็ปลอดสารเหมือนกันครับ ก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ อ่า ก็ ก็ ก็รู้สึกว่าพอ พอได้นะครับ พอได้ เราก็จะเห็นแต่ตอนสวยงามนะครับ ตอนทุลักทุเลนี่ก็เยอะนะครับ ตอนที่มันเพลี้ยจับหนักๆนะฮะ ก็แทบจะไม่ได้กิน ก็รู้สึกว่าแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ เหมือนกันครับ ยาว ถ่ายแบบไหนให้มันยาวก็ถ่ายแบบนี้ครับ <laughs> เออ นะครับ อันนี้ก็ ก็สวยดีครับ นี่ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ก็พอได้ ไอ้นี่นะฮะ แมลงก็เยอะแยะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ อ่า ตะกะตงตะกะแตนก็มานะครับ เยอะด้วยนะตะกะแตน อ่า ตะกะแตนเป็นตังก้า ถ้าเยอะกว่านี้ก็เยอะ ก็ ก็จัดการแบบเอาไป กับแก้มนะครับ นี่ อันนี้ก็แบบเพี้ยจับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่สวยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะขาดสารอาหาร แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราเรียกว่าโรค เน่านะครับ รากเน่า ไม่รู้โรครากอะไรนะ เชื้อราอะไรไม่รู้นะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบร่วงแล้วก็ตายไป มาดูรากมันก็จะเป็นประมาณ นี้นะครับ นี่ อ่า นี่นะครับรากมัน ก็เขาบอกให้เอาไปทิ้งนะครับ แต่พี่เกียจนะ ยังไม่เอาไปทิ้งมัน เพราะว่าให้ถอนแล้วเอาไปทิ้งไกลๆ มันจะลามไปที่ตัวอื่น อันนี้สวน อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทองก็ ไม่สวยนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ อ่า สำหรับ เวลาเรา เวลาชาวสวนเรา อ่า เขาเรียกว่าถางหญ้านะครับ ตัดหญ้าถางหญ้าให้มัน ถางป่าแล้วก็เผาจูดเป็นกองนะครับ เผาเป็นกองไม้นะครับ พอเผาเสร็จแล้วเอาฟักทองไปไปปลูกเนี่ย มันจะ งามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่เราปลูกในดินธรรมดาที่แบบ ไม่อะไรมากมายครับ ใส่ก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกในที่นี้ไม่ผ่านการหมักนะครับ ก็คือไปขุดเอาในคอกแล้วก็มาใส่เลยนะครับ มันก็เลยอาจจะยัง ใช้ สารปุ๋ยที่อยู่ในปุ๋ยเนี่ย ใน ใน ในมูลสัตว์นะครับ ในขี้วัวเนี่ยไม่ดีพอนะครับ ก็เลยได้ลักษณะนี้นะครับ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ นะฮะ ก็มีดอกนะครับ แต่ว่า เป็นตัวผู้นะครับ อ่า ตัวผู้ ส่วนตัวเมียเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน อ่า อันนี้ก็จะสวยหน่อยนะครับ นี่ มันก็จะลามขึ้นไป บน อ่า เขาเรียกว่า ค้างของ ไอ้นี่นะครับ แมลงก็เยอะแยะเหมือนเดิมครับ ก็ตามประสานะครับ เรา ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าปลูกกินไม่ได้ปลูกขาย แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้เด็ดยอดใบแกงเลยนะครับ อ่า มาดูที่สวนข่าครับ ไอ้ข่าก็ไม่กี่ ไม่กี่กอนะครับ ก็ ก็เริ่มออกแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาทำ ไม่มีเวลาดายหญ้านะครับ แต่ก็ปล่อยไปพึ่งพาอาศัยกันไปครับหญ้า อ่า อันเนี้ยก็ยังไม่ออกครับ <laughs> ส่วนกออันนี้ก็เห็นใบอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้นี่นะครับ มีใบมีกอขึ้นมาครับ อันนี้เป็น ข่าหัวแดงนะครับ ข่าหัวแดง อืม ก็ขึ้นนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ถ้าข้าวโพดที่ไม่ผ่านการดูแลครับมาดูครับนี่คือข้าวโพดที่ไม่ผ่านการดูแลครับ ไม่ดูแลยังไงนะครับเราไม่ใส่ปุ๋ย อ่าเห็นไหมครับไม่ใส่ปุ๋ยคอก ถ้าขึ้นเยอะมามันพอถึงเวลานะครับ เห็นไหมครับพอถึงเวลามันก็จะแตกยอดแตกอันนี้นะ มีดอกขึ้นมานะครับ มันก็จะไม่ได้กิน นะ ก็ต้องดูแลมันนิดนึงนะครับ มามาดูอินทผลัมนะครับก็มีเหมือนกันนะครับประมาณสาม สามปี สามปีสี่ปีได้นะครับก็ <laughs> ก็ยังยังไม่สูงนะครับยังแค่เนี้ยนะฮะ ก็อาจจะยังไม่ได้บำรุงตอนนั้น นะครับไม่มีน้ำรดนะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะฮะอันนี้ปุ๋ยเคมีไม่เคยใส่นะครับ อ่าอาจจะมีใส่ยูเรียบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยใส่ จำไม่ได้ไม่ง่ายใส่น้อยมากอันนี้ก็จะใส่ ปุ๋ยคอกนะครับรอบๆต้นนะครับก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ทำอะไรมากมายกับมันนะครับ ก็ได้กินก็ได้นะครับไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ อ่าอันนี้ข้าวโพดดูแลในระดับหนึ่งนะครับก็คือ มีพรวนดินบ้างเล็กน้อย นะครับไดหญ้านะครับแล้วก็ตามด้วยใส่ปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยคอกด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็ ตะไคร้อันนี้ตะไคร้นี่ เป็นตะไคร้ที่ซื้อมาในตลาดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซื้อมาแล้วแช่น้ำนะครับ แช่น้ำแล้วก็ออกรากแล้วก็มาปลูก นะครับก็เริ่มที่จะแตกกอใหญ่ขึ้นมาแล้วแหละนะครับใส่ปุ๋ยคอกเหมือนเดิมนะครับ มาดูปุ๋ยคอกครับที่ซีที่ใส่นะครับปุ๋ยคอกที่ใส่อันนี้ระบบน้ำนะครับเรามีแล้วนะครับระบบน้ำเรามีแล้วนะครับ ก็ก็สบายใจนะครับฝนตกตกไม่ตกก็มีน้ำใช้แล้วนะครับ อันนี้ปุ๋ยคอกนะครับ ก็จะตักเอาแบบนี้แหละครับที่มันล้นล้นออกมา แล้วก็ตักไปใส่ นะครับ นี่ ก็วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับนะตอนเช้านะครับประมาณ เจ็ดแปดโมงนะครับเจ็ดโมง เจ็ดนาฬิกากว่าๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้ส่วนนาข้าวก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับจะพาไปชมกันว่า ได้ระดับไหนแล้วนะครับใส่ก็ได้ทำการปักดำเสร็จแล้วนะครับ นะครับปักดำเสร็จแล้วแต่ไม่มีน้ำนะครับเพราะฝนไม่ตกช่วงนี้ ฝนไม่ตกนะฮะ อันนี้ก็ทุ่งนานะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ